น็อต วิศรุตพาลูกๆทัวร์โรงงาน น้องเกลตบมือชอบใจได้ดูเชิดสิงโต ครอบครัว ดังศรีสิงห์พิพัฒน์สมกับเป็นตระกูลใหญ่จริงๆ กับภาพครอบครัวในช่วงเทศกาลวันตรุษจีน ที่มีการรวมตัวกันแบบพร้อมหน้า รวมถึงน็อต วิศรุตสามีของชมพู่อารยา ที่ควงภรรยาและลูกมากันครบ และภาพที่เห็นน็อต วิศรุตนั้น พาลูกๆ สายฟ้าพายุและน้องเกลมาทัวร์โรงงานด้วย จากคลิปที่โน้ตวิเศษโพสต์ภาพความอบอุ่นของตระกูลลง TikTok ซึ่งในวันตรุษจีนก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่อลังการ มีขบวนเชิดสิงโต แจกอั่งเปาพนักงาน ซึ่งในอนาคตลูกๆหลานๆที่มาดูกิจการโรงงานในวันนี้ ตอนโตขึ้นก็ต้องสานต่อจากครอบครัว และความสนุกของเด็กๆ โดยเฉพาะน้องเกลที่นั่งอยู่เคียงข้างพ่อน็อตดูจะชอบอกชอบใจกับการเชิดสิงโต ตบมือใหญ่เลย